5 อันดับ ปมรหัสลับปริศนาของโลกที่ยังหาคำตอบไม่ได้ อันดับที่ 5 คริปโตส เป็นประติมากรรมที่ทำจากหิน ไม้ และทองแดง โดยตั้งอยู่ที่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของศูนย์บัญชาการใหม่ของ CIA สลักไว้ด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ 26 ตัว บวกกับเครื่องหมายคำถาม โดยถ้านำตัวอักษรเหล่านั้นมารวมกันก็จะได้ตัวอักษรทั้งหมด 869 คำ และคำว่าคริสโตสเป็นภาษากรีกที่แปลว่าซ่อนอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าตัวอักษรทั้งหมดนั้นก็คือรหัสลับนั่นเอง โดยเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่ง CIA เกิดอยากได้ประติมากรรมประดับไว้ในหน่วยงานของตน จึงได้ขอทำให้ประติมากรคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมส์ซานบอนทำขึ้นมาให้ แต่ก่อนที่จะทำนายซานบอนนั้นได้ไปเรียนรู้วิชารหัสลับมาจากเอ็ดชายซึ่งเป็นอดีตประธานหน่วยถอดรหัสลับของ CIA จนนำเทคนิคเหล่านั้นมาสร้างเป็นรหัสลับในประติมากรรมของตน ปัจจุบันประติมากรรมชิ้นนี้เป็นที่สนใจของคนที่หลงใหลในการถอดรหัสลับไปทั่วโลก ซึ่งรหัสลับในคริปโตสนั้นถูกไขออกได้เพียงแค่3ใน4ส่วนเท่านั้นเอง อันดับที่ 4 The Phaistos Disc เป็นจานดินเผาใบเล็กๆที่คาดว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อนประวัติศาสตร์ โดยถูกค้นพบได้ในปีค.ศ. 1903 ในห้องโถงของพระราชวังไมนวนที่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะคริสต์ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยวัตถุที่พบนั้นมีลักษณะเป็นจานกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 นิ้วครึ่ง หนา 1 นิ้วครึ่ง โดยบนตัวจานเต็มไปด้วยตัวอักษรบางอย่างหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่เป็นรูปคน นก ปลา มีด แต่ถึงอย่างไรก็ไม่สามารถใช้สัญลักษณ์เหล่านี้แทนข้อความได้เลย มันจึงเป็นแค่เพียงเครื่องประดับเท่านั้น แต่ต่อมานักประวัติศาสตร์บางคนได้อธิบายว่าจานแผ่นดังกล่าวนั้นเป็นข้อความและสามารถถอดรหัสข้อความได้แต่เพียงบางส่วนเท่านั้น โดยสุดท้ายก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจานดินเผาโบราณใช้ประโยชน์อย่างไร บางทีก็อาจจะเป็นแผนที่ทางดาราศาสตร์หรือของขลัง หรืออาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้นก็เป็นได้ อันดับที่ 3 The Beast Ciphers เป็นข้อความรหัส3ชุดที่ว่ากันว่ามันเป็นลายแทงสมบัติในการนำไปสู่ขุมสมบัติเงินทองและอัญมณีกว่า 40 ล้านดอลลาร์ โดย2ชุดที่ว่าสามารถแปลได้คร่าวๆว่าเนื้อหานั้นได้อธิบายถึงเนื้อหาสมบัติและรายชื่อของเจ้าของสมบัติที่มีมูลค่ามหาศาลนี้คือโทมัส เจฟเฟอร์สัน บีส ที่ซ่อนสมบัติไว้ในสถานที่ลับแห่งหนึ่งในเบดฟอร์ด รัฐเวอร์จิเนียในสหรัฐอเมริกา เมื่อปีค.ศ. 1820 โดยในรหัสนั้นจะเป็นตัวเลขแปลกๆเรียงกัน โดยมีเลขหลักหนึ่ง หลักสิบ หลักร้อย เรียงสลับกันเหมือนรหัสลับอะไรบางอย่าง ซึ่งได้ถอดรหัสไปแล้ว2ส่วน หากแต่ส่วนสำคัญคือสถานที่ซ่อนยังไม่สามารถไขได้เลยจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 2 Chamberlain Hall Inscription เป็นภาพแกะสลักในอนุสาวรีย์ของคนเลี้ยงแกะที่ได้แกะสลักขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 18 โดยตั้งอยู่ในเมืองสเตมฟอร์ดเชอร์ในประเทศอังกฤษ โดยในภาพแกะสลักนั้นจะปรากฏถึงคนเลี้ยงแกะ3คนที่ชี้ไปที่หลุมฝังศพ และบนหลุมฝังศพนั้นจะมีข้อความละตินว่า Et in Arcadia Ego ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยนั้นจะมีความหมายว่า ฉันยังคงอยู่ในอาคาเดีย โดยภาพแกะสลักดังกล่าวนั้นดัดแปลงมาจากภาพวาดของศิลปินชาวฝรั่งเศสที่ชื่อนิโคลา ปูแซง ส่วนอาคาเดียนั้นคือดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นสวงสวรรค์ตามความเชื่อของชาวกรีก ซึ่งหากสังเกตดีๆนั้นจะพบว่านิ้วมือของคนเลี้ยงแกะนั้นจะชี้ไปที่ตัวอักษร R ของคำว่าอาคาเดีย และยังมีตัวอักษร8ตัวที่แกะสลักว่า OUOS VAVV และมีตัวอักษร D ปรากฏด้านล่างซ้ายของตัวอักษรเหล่านั้นอีกด้วย โดยหลายคนเชื่อว่ารหัสลับดังกล่าวนั้นจะนำไปสู่สมบัติของอาคาเดีย และคนที่แกะสลักภาพดังกล่าวคาดว่าจะเป็นสมาชิกของ Priory of Sion แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีคนถอดรหัสลับนี้ได้จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 1 รองโกรองโก เป็นจารึกอักษรภาพที่ค้นพบเมื่อศตวรรษที่ 19 โดยสลักในไม้กระดานที่ใช้ในการปักหลุมศพของชาวเมืองราโนบนเกาะอีสเตอร์กลางมหาสมุทรแปซิฟิก โดยตัวอักษรต่างๆ มีรูปร่างเหมือนรูปมนุษย์ สัตว์ พืช ศิลปวัตถุ รูปทรงเรขาคณิต แต่ทว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถแปลออกได้ ส่วนสาเหตุที่แปลไม่ได้นั้น เนื่องจากเกาะอีสเตอร์นั้นเป็นเกาะที่โดดเดี่ยว ดังนั้นพวกเขาจึงมีภาษาเฉพาะโดยไม่มีอิทธิพลภาษาอื่นๆมาเจือปน ทำให้นักโบราณคดีไม่สามารถหาคีย์หรือภาษาใกล้เคียงในการแปลได้ แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าบางทีรองโกรองโกนั้นอาจจะไม่ใช่ภาษาอย่างที่เข้าใจกัน แต่อาจจะเป็นงานศิลปะหรือปฏิทินอะไรสักอย่าง และนอกจากภาษาแล้วนักโบราณคดียังไม่รู้เลยว่าชาวพื้นเมืองนี้อาศัยอยู่บนเกาะนี้ได้อย่างไร ในเมื่อไม่มีอาหาร ไม่มีประเพณีพื้นบ้าน หรือกระทั่งประวัติศาสตร์ก็ไม่มีใครกล่าวถึงพวกเขาเลย นอกจากว่าจะสามารถแปลภาษาหรือแก้ปมรหัสลับปริศนาเหล่านี้ได้